แต่ละข้อนี่มันจะมีแบบว่าคนแบบดีๆไหม <laughs> KAZZRANKING วันนี้อยู่กับ COPPERdechawat ครับ ท้าเตาหมูกระทะ เอ้ยหมูกระทะก็เป็นอะไรที่ดีนะครับรู้สึกว่าหมูกระทะนี่น่าจะทำให้เราอยู่รอดได้ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีหมูตุนไว้ที่บ้านแต่ว่า เออว่ะ เตาหมูกระทะ ก็ได้แหละอ่ะให้เป็นระดับที่5แล้วกันครับ
อ่ากลางๆเขา play safe
ขุนพลอาหารแมว โอ้ รักพี่ขุนนะแต่ว่าอาหารแมวเพิ่มไม่กินนะครับ ไป11จะบอกแล้วมันมีแยกอะไรอีกเหรอ คุณชัยลูกฮอกกี้หนึ่งลูก ก็ดูน่าสนใจนะหมายถึงว่าถ้าตอนนั้นเราอยู่แต่ในบ้านอ่ะเราก็คงแบบไม่มีอะไรทำเราก็เลยจะตีฮอกกี้เล่นในบ้าน
แต่เราไม่มีไม้นะ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ ไม่มีไม้ ก็ ทำเอง เอาไม้ในบ้านมาทำ คิดว่าน่าสนุกอยู่ฮะให้เป็นระดับที่4แล้วกันน่าสนุกน่าสนุก แบบน่าจะแก้เบื่อได้ มาคริสกับที่ตักไอติมคำถามคือเรามีไอติมหรือเปล่า อาจจะไม่มีเรืออาจจะมีก็ได้แล้วแต่เราตีความใช่ไหม
แต่ที่ตักไอติมมันทำอะไรได้มากกว่าตักไอติมไหมจริงๆแล้วอะ
กินข้าวเหรอ
แต่อาจจะเป็นอาวุธไหม
เออเป็นอาวุธก็ได้นะ ขอให้เป็นระดับที่7ก่อนแล้วกัน อันนี้มั่วๆเลยนะสุ่มๆ จังกับกระดาษจดแรปคุณจะจดแรปทำไมฮะจังทีฮะ
แล้วเกี่ยวกับซอมบี้ยังไง
อ๋อเยอะอ๋อเอามาจังทีเยอะอยู่กับซอมบี้อ๋อเยอะอ๋อ yeah ex copper yeah copper and จังทีเอามาทำไมกระดาษจดแรปเอาไปที่10เลย จินวุกกับรามยอนหมดอายุ1ห่อ เอาจริงๆอย่างน้อยมันก็เป็นอาหารนะถ้าสมมุติเราแบบไม่เราหิวจริงๆเราก็คงต้องกินนะเนาะ อ่ะ3เลยแล้วกัน อย่างน้อยก็มีอาหารกินว่ะอลันกับพจนานุกรมภาษาอังกฤษเปลี่ยนได้ไหมครับ
ได้เราใช้สิทธิ์ครั้งที่หนึ่ง
ให้ติดครั้งที่1ขอสลับทุกคนขึ้นไป
เอ้ยถ้าสลับอันนั้นอีกอันเป็นสองนะ
อ่ะให้อยู่นี้แล้วกัน โทษทีพี่รันภาษาอังกฤษไม่จำเป็นตอนนี้ ครับผม พี่เน็กกับร่มดาบหุย น่าสนใจนะ ขอให้เป็นระดับ2ก่อนแล้วกันเพราะมีดาบไว้สู้ซอมบี้เพื่อมีพีคกว่านี้ เพราะเราเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง ไทย กับกล่องจุ่ม คุณจะมาจุ่มอะไรตอนนี้ครับไทยแลนด์ตอนมีซอมบี้ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆผมขอให้เขาเป็นอันดับที่8แล้วกันครับ เนื่องจากที่เขาไม่ดูสถานการณ์โลกตอนนี้เลย เอ กับดัมเบลนะฮะก็อาจจะเป็นอาวุธได้เหมือนกัน อาจจะเป็น feel แบบ ดัมเบลไว้ปาหัวแบบซอมบี้อะไรอย่างงี้
อืม
เราไม่รอข้อ choice ข้อสุดท้ายหรอ
เออว่ะฮะหันลองวางก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราเปลี่ยนได้เสมอผมรู้เลยคนต่อไปมันต้องมีอะไร peak ๆพีมกับตะเกียบ เอาตะเกียบมาทำไม จิ้มตาซอมบี้ ตะเกียบมันก็ไปคีบอาหารได้เนาะคีบรามยอนได้ แต่ตะเกียบเน่าไหมเพราะรามยอนหมดอายุ ขอใช้จะเปลี่ยนรอบสุดท้ายครับเอาพี่เนกก็เป็นที่หนึ่งครับร่วมดาบ อย่างน้อยเราก็ต้องสู้กับซอมบี้แล้วก็ขอให้พีมเป็นที่สองแล้วกัน นี่คือ ranking ของเป้เองครับอยากจะบอกพี่เนกว่าสุดยอดมากที่เราร่วมดาบมานะครับแต่ว่าเมื่อถึงคราวที่ซอมบี้บุกมาจริงๆเนี่ยตัวใครตัวมันนะครับ
และมีอะไรอยากจะบอกกับอันดับที่สุดท้ายพี่ขุนพล
คุณพลนะสุดท้ายไล่ขึ้นมาสิว่าเราอยากจะพูดอะไร
อยากจะบอกว่า เสียดายนะพี่ขุนจริงๆพี่ขุนก็ เป็นพี่ชายที่ดีนะแข็งแรงนะครับแต่ว่าเอาอาหารแมวมาทำไมไม่รู้นะครับมันไม่ถูกสถานการณ์ เอลูกดัมเบลทำไม เอช่วงนี้เขาฟิตไงเขาเล่นดัมเบลไปเจอซอมบี้เผื่อจะสู้ซอมบี้ได้หรือเปล่า โยนใส่ได้
แต่เออยู่อันดับ6นะ
เพราะว่าตอนนั้นไม่เหลือที่แล้วไง
คือน้อยกว่าเตาหมูกระทะของฮาร์ดอีกอะ
คือเราวางแผนผิดเตาหมูกระทะไม่เคยเห็นในเกมเหรอฮะเตามาฟาดกันเนี่ยฮะคุณไม่เคยเห็นเหรอผมไม่น่าเปลี่ยนอันนี้เลยอะ
เออพี่อลันเสียใจนิดหน่อย
โทษทีพี่รันเพราะว่าพจนา dictionary yeah dictionary is not จำเป็น right now ไปเจอซอมบี้ซอมบี้ไม่จำเป็นต้องมีพจนานุกรมจังนี่ การแต่งแรปก็ ไม่ควรแต่งตอนนี้เพราะว่ามีซอมบี้เยอะใครฟังซอมบี้ฟังเหรอไม่ได้ครับคนฟังอาจจะเหลือแค่1,000 เดียวโอเคพี่ไทยเนี่ยถ้ามีของเนี่ยพี่ไทยเนี่ยก็ไม่น่าอยู่ด้วยอยู่แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างเสียงดังซอมบี้เนี่ยพอได้ยินเสียงเขาเป็นไงตามมาเห็นพี่ไทยปุ๊บโอ้โหคนนี้โดนคนแรกแน่นอนถ้าซอมบี้บุกโลกผมมั่นใจ
แต่พี่ไทยอาจมีความดีถ้าเกิดพี่ไทยเสียงดังเป็นไซเรนไง
อ๋อตัวล่อเป็นตัวล่อ ตัวล่อได้เหมือนกันเออว่ะ
เรารอดนะ
คิดในแง่ดีเป็นตัวล่อได้ โอเคโอเคพี่มาร์คที่ตักไอติมก็เป็นอาวุธได้เหมือนกัน ใช่ต่อไปนะครับภูทชัยนะครับลูกฮอกกี้หนึ่งลูกก็รู้สึกว่าสนุกดีเพราะว่าเราคงเหงาอะเนาะอยู่ที่แบบว่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงมีลูกฮอกกี้หนึ่งอันเราก็คงแบบได้เล่นเกมแบบอย่างน้อยได้เล่นบอลได้เล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เราก็จะแก้เหงาได้นะครับ จินวุคคิมรามยอนหมดอายุ1ห่อก็มีความจำเป็นเหมือนกันสมมุติว่าถ้าเราไม่มีอาหารกินจริงๆต่อให้หมดอายุเราก็กินแช่แบบในตู้เย็นอย่างเงี้ยแช่ตู้เย็นบางทีมันก็ยืดอายุได้ไง นิดนึงความเชื่อเราก็เชื่อไปก่อนไงพอเราเชื่อไปก่อนปุ๊บอย่างน้อยเราก็ร่างกายเราก็จะแบบว่าไม่ต่อต้านมันโอเคคนต่อไปพีมวัสุกับตะเกียบนะครับ ตะเกียบนี่เอาจริงไม่อยากให้ที่สองหรอกแต่มันเปลี่ยนใครไม่ได้แล้ว อย่างน้อยถ้าบอกพูดถึงข้อดีมันสามารถคีบอาหารได้มันสามารถจิ้มตาซอมบี้ได้ซอมบี้จะได้มองไม่เห็น ต่อไป
ที่หนึ่งของเรา
ที่หนึ่งของเรานะครับร่มดาบ Very good.
มันมีประโยชน์ที่สุดละ
นี่มีประโยชน์ที่สุดแล้ว และนี่คือ KAZZ Ranking ของ Copper เองนะครับ เป็นไงล่ะ